สิบเอ็ดบทสวดมังคะุตะกังอเสวนาจะพาละนังปฏทีนันจะเศวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคละลามุตตะมังพระทีรูปรเทศวโสจะปุเพจะกัตตะปุญญาตาเอตัมสัมปะมาติจจะเอตัมมังคาลามุตตะมังพระหุสัจจะสัมปติจะวินโยจะสุขีจิโตสุภาสิตาจะวาจา เอตัมม e ah oh. e ja, ah oh. e ังคะระมุตตะมังมาตานปิอุตตัสสนนังปุญญาทัสสะสังฆโหอะนาคุลากะกะมันตาเอตัมมังคะระมุตตะมังทานันจะธรรมะจาริยาจะยาตากานันจะสังฆโหอะนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคะระมุตตะมังรตีวารตีป่าปามัตตปานาจะสัญญาโมปะมาโทจะทมเมสุเอตัมมังคะระมุตตะมัง กะลาโวจะนิวะโตจะสันตุตีจะกะตะปุญญาตากะเลนะธรรมะสวนังเอาตัมมังคามุตตมังขันตีจะโสวะจะตสาสัมมานันจะทัสนังกะเลนะธรรมะสัจจาเอาตัมมังคามุตตะมังตะโปภมัมะจริยาจะอริยสัจนะทัศนังกะพาณิกะคิดยาจะเอาตัมมังคามุตตมังพระหุสัจจะโลกะ เมหิตตังยะสะนะกัมปติอโสกังวิอตังเขมังเอตัมสาลามะมุตตมังเอตานิสากตะวานะสัพพะตปะปาละขิตาตัปปะทะโชถิงขันจันติตันเตสังมังคะระมุตตมันติสิบสองบทสวดลักษณะ,ปะเปลี่ยนยังกันติวิตังอัตวาหุลังวาสักเคสุวา ยังระตนังปานิตังณโนสะมังอติสถทธกเตนะอิทํมปีพุทเถรัตนังปานิตังเอเตนะสัเตนะสวติขนตุขยังวิราคังอมาตังปนิตังจถาคตาสมามุหีสมาหิโตณเตนะธมมะเนตมาติกันจิอิทํมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัเตนะสวติขนตุยำพุทธเสโสปานิวันนายิสุจริงสมาธินา ตากาลิกามาสุตามาทินาเต е นะสมโมนะวิจติอิทัมปีทัมเมรัตนังปานะนะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุเยปุคลาอัตตสตังปัสถาจตาริเอตานิยุกานิหนติเตตักขิเนยะสุขะสสะสาวกาต е, เตเนสุติธานิมหัปารานิอิทัมปีสังเครัตนังปานิตัง เอเตน,นะสัจเจนะโสวติหนตุเย е สุกยุกตาสมานาทัดเหนะสมมานิโนคะหตามิสากายมปะหิเตปฏิปต,ตาอัตตสตางวิกะหะสัมานุตานิพุทิงพุทธามานาอิจามปีสังเครัตน,นังปณิตังเอเตน,นะสัจเจนะโสวติหนตุขียังปุอานังนะวังนาถิสภะวังรติสิตา ติเกณะพิสสะมิงเตนะขิพิชาอวิโรหิชนทาอิภาติถีราจะยส่ายมปฏิโปอิธรรมปิสองเคละตจนังผนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสีขนตกสิบสาบทสวดธรรมบทสหัตวัสอัตตาหาเวชิตังเสโยวาจายังอัตตาปชาอัตตาสตาสัตโตปสะนิจังสกาจิตตานิโน น,นาเวเทว,เวนาสันตโพนามาโลสหะปัมมุนนาไอขีตังวัดะปะสงังคีตังกะลิลาสัทธาลูปสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกตพุตสูตรพาสิตะมิทังเตนะปิกเ,กเวชะตานาปัตตาอารหัตตาสัมมาสัมพุเตนะเอถะตุมเหมาอนุสาวินาสมาประรัมมะประรามายามา อิติกลายามาปฏิสัมปทายาเนนมาตักะเหตุมายถาคะเหนะมาอากาปะดิวันตะเคนะมาปฏิจฐทานะขันติยามาพระนุรูปทานิยามาสมาโนภูรูทะยาตุมเหหะอัตนาวะยาเยยะทะอิเมธมาหะกุศลาอิเมธมาต่าวัชราอิเมธมา,าวิโุกะหะอิตา อิเมธรรมาสหามัตตาสมาทินาอิจิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเหปชาเหยะฐะทะัฏฐตุมเหอัฏนาวะชาเยยะฐาอิเมธรรมากุสลาะะอิเมธรรมา,าอะนะวัจจาอิเมธรรมามิโนสังขังถาอิเมธรรมาสหมัตตาสมาทินาอิจิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุม,มเมเฮ สัมปชายะวิธรรมเหยะถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติทีวปะปัปปามายงเจโลนิสสะนิสันตานาเอตังเพยังมรเนเปกะมาโนปุญญานิกะธิลาทะสกขาวะนิอุปหะยันตาีิวาหัปามายังเจโลนิสสะนะสันติตานาเอตังเพยังมรเนเปกะมโนโลกะมิสังปะชาเหสันติเปโข โยทะกายนะสังฆโมวาจายะอุปตาเจตสาสังตัสะเปตสะสุขายะโหนติยังชีวะมาโนการะโรติบุญยังธรรมโมหเวรกันติธรรมโมจาริงธรรมโมจุตาโนสุขมาวะหาติเอสังนิสังโสธรรมเมสุติเนนะทุกตาตังกันจันติธรรมจารี สัพเพสักขาราอนิจจติยถาปัญญายาสัพติอัตถนิพพาทติทุเขเอสัมมคโควิสุทธิยาสัพเพสักขาราทุกจติยถาปัญญายาสัพติอัตถนิพพาทติทุเขอสัมมคโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานัตตาติยถาปัญญายาสัพติอัตถนิพพาทติทุเขอสัมมคโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดปันนักชาดกปันนักถานมิเกทุกขยังอหงตักกีกา นาณะยานะเมทาวิตังคันเหยะปฏินาคังพระหุงเวสารนังยันตินิพพาทิเนวานิจะอะละมาลุกเจยานิอนุสาพัตตะติตาเนตังโขสารนางเขมังเนตังสารามุตตะมังเนตังสารามุขมะมะพุทธทุขาปะมุจติโยจะพุทธาธรรมะจะลิมขตะจะสารนางะโต จตาริหานิยสัจจานิสัพปัญญายะสัพติทุกขังทุกขะสมาพุทธังทุกขะจะอัตติกากกัมมังอริยปอติคังขิทุกขะจะมาคะมิหนังเอตังโขหารนังเอตังธนามุตตะมังเอตังธนามัคคัมภูตทุกขาปมาุจจติสิบเจ็ดบทสวดพระเทกลัดกะถาอะติตังนาวาฆเมยะนปตังกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนังสิ่งที่ล่วงแา้ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงถ้าอิามปะหิกนันตังอปะนันตันจะอาณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลบไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตตะตตะที่ปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนูรูภเยก็บกุคคลเหนได้เห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งองแนไม่คล่องแค้นในธรรมปัจจุบันนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นนึงเนื้อให้ปุงเิด อบเควจิจจะมาตับปังโคชรนามนางสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้หละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮิโนสังคารันเตนะมหาเตนะมัจจุนาเพราะว่าความผันเพี่ยนกับมัตจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเกเราทั้งหลายเควังวิหามาราดาปิงอโหระตามาติตังตังเวภัตกลโตติสันโตอติคเตวิมุติ พระมุนีผู้สงบจมเรียบโัวนผู้เป็นกตะดิอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดการทั้งลางวันและกางคืนนน่นด้ว่าผู้มีตาตีหนึ่งจเจริญด้วยประกาศชน,นี้แหล1สิ 18. บแปดบทโสดพัตติกาเวก้ปะทะเจลาธรรมโมไมหิเจลังอานาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลดคนจากความแก่ไปไม่ได้พระหยาดทิงธรรมโมไมหิพระยาดทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลด้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะระนางธรรมโมไมหิมะระนางอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะลบพ้นจากความตายไปไม่ได้สเพปิเมเปหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเราเป็นเป็นต่างๆคือจะต้องได้รับพัะผ้าของจังรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะกะโกมหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันทุกรรมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เพื่ออาศัยยังกรรมังกาลิสามิการังวาปะกังวัตสักทายาโท เราทําการมาแดนเป็นรุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลของการนังสือไปเอวังอัมเหหิอภิหังอปัจเวคิตตปังเราต้องหลายคนพิจนารณายอย่างนี้ทุกๆวันเถอดเก้าบทสวดเทวดาอุยโยชนะคถาทุกขปตตายะนิทุกขพยาปาฏายะนิพยาโสกปตตายะนิโสกาหตนตุสพเพปิปานินโนเอตาวาตาจะอัมเหหิตัปปะต่างปุญญา,าตัะทังสเพปุตตา เทวานุกโทธันตุสภาติติติทิยาตานางทันตุสิทิยาสีลังและขันตุสัมปมทาภาวนาพิรตาโหตุขันฉิตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระลพเจกนันจายังพหลังอาอรหัตธันนันจเตชนะละขันพัมิสสโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาวาเสนีทูเปคเลโทหิงคาเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภาวันตุพุชิตา โลถิงกโลเตถักวิหามทะ,ะเลเถราจะมัฏฐานะวนกาจะพิกโวสารามิกาทานปติอุปัสก,กากามาสเทสานิขามาจะอิสาราสปานภูตาสุขิตาพิวันตุเตจาราพุทธเยปิอัศมปาวะาสเพพุธาทธาอัตตุโสปาตาธิกานิตยานิกัางธรรมาวังปฏิตาติเสตสามปติทุกสะกาโลตุตลสังขยังถาตุกีรังสังฆโมธัมมจารัสปุคลา สังโคโหตุสามะโควะตัายาจะหิตายะจะเหตคันตโมสเปปิธรรมจาริโนพุทิงสัป่าปุญญายะมะธรรมเมหะริรัปเเวติเต ยีบทสวดสัพพะปิติตานคถาปุญญาสิทธานิกัตะสญยานานานิกตานิเมเตสะจะปิกโนโหตุสตานิปัตตมานก,กานีปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิทาเมจะตะทานาวาอเยมัตตตเดิโนนัตาติ สติกโลตันสมิงเตกุม,มาจาตัตโยกานิกาปัจเจจตะตโตการาสังฆรันตาภาวะเวยาจันเยตปฏิทานะเมอนุมโมทันตุเตสยังเยจีมังนัปปทาน,านติเทวาเตสังนิวาทะยุงมะยาธินานะปุญญานังอนุโมทานาเหตุนาสภาสตาสตาโหตุอะเวราสุขีชีวโนเขมัปทานันจักปปโปนตุเตสา นาตังสุภาขอสัตว์ตั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุตรั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ต่งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันทั้งอยู่ในโลกเขือในภูมิสามเขื่อนในกำนันสี่มีขันห้านะขันหนึ่งและขันสี่ ช่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทําในการให้สมบูบุ์ของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบในการให้สมบุญของข้าพเ,เ,เ,เจ้านี้ขอเทียทั้งหลายจงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งศักดจากอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาฏายด้วยการสาลาบ,บทสวดมนต์พระบทพระปฏิยและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จังเกิดมแต่ค้าพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทศเทวดาทั้ง,ง,ง,งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธาบ,บทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอำนวยพรให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงค,คลพระกิ่งพลีวนานโดย มูลที่สมเด็จพระยานสังวรวัดประวันนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตกอต้องเปรียมด้วยอนาุภาพแห่งประเปลี่ยนและคามงคลในภะครถางต่างๆขอต้องสำเนตศักดิ์สิทธุประการเทิน